รถแรงอะผัมีมีสวัสดีค่ะกลับพบกับบ้านไรตุลกีกแล้วนะคะเดี๋ยวเฟิ่์จะเตรียมตัวทำอาหารแล้วก็เพราะว่าอยากได้เป็นเมนูเส้นๆนะคะแล้วเฟิ่ก็เพาะถั่วงอกเอาไว้แล้วด้วยก็พร้อมเลยถั่วง,งอกใบคุยช่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำผัดผัดหมี่แบบฉบับบ้านไรซตุรกีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคะ่ะอะไรอ่ะบบ fall for you ยีย่ค่ะทุกคอะไรเลิกกันทุกคนเรีกมมสอีกค่ะเรียกแมสต่อแลีวกอาตาบ้นหรนอบะบางนอีชอ <c oughs> แอบเอาพริกของบาบาไปทำซอสนะคะเสี๋จวเราจะเอาแต่เนื้อมันเอาเอาสีมันนะคะเนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกจะได้ไม่เผ็ดนะคะเด็ๆกๆจะได้ทานได้ค่ะทุกคนคะ่ะดีคะ่ะมะระของเราติดลูกแล้วคะ่ะอันนี้ลูกแรกเนยนะคะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะว่ามะระนะคะเราจะทําเมนูอะไรดีช่วยกันคอมเมนต์นะคะค่ะเราก็มาถึงบนบ้านแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทําซอสกันเลยนะคะ ค่ะเราก็ตั้งน้ำมันนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะมันี้นะคะคนจะใช้หอมแดงนะคะสองขัวใส่ไยใส่ลงไปเลยคะ่ะแล้วก็คนนะคะจนหอมแดงมันจะเริ่มเปลี่ยนสีน,นะคะคนลืมไปะคะว่า หม้อมันไม่สามารถที่จะทอดหอ่มได้แต่ไม่เป็นไรนะกระเทียมนะคะหนึ่งหนึ่งหัวนะคะประมาณสิบกลีบใหญ่อะคะ่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็เกลียวต่อนะคะค่าพอเสร็จแล้วคุณก็จะใส่นี่พริกที่เราเอาไส้ออกนะคะเอาไม่ทอด ไปแช่น้ำนะคะถ้ามันแห้งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องผัดเยอะครับแล้วก็ปิดไฟค่ะแล้วปิดไฟเสร็จเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียก ก็ไม่มีเต้าเจี้ยวนะคะคุณจะใส่มิโซะนะคะประมาณสองหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะถ้าเป็นเต้าเจี้ยวไทยก็สองช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาค่ะ ซานตี๊์น้ำตาลน,น้ำเปล่าค่ะเปิดไฟเลยค่ะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ พอเดือดสักพักก็ปิดไฟนะคะฝนจะปั่นนะคะค่ะพอเราปั่นเสร็จนะคะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ,ะก็ให้ทุกคนชิมเอานะคะถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลปี๊บเข้าไปได้อีกนะคะแต่ว่าคือคนตุรกีเขาไม่ชอบทานหวานจัดน,นะคะฝนก็เลยต้องลดหวานลงมาแล้วก็อาจจะเพิ่มเป็น เนี่ยนะคะอาจจะใส่น้ำส้มสายชูหรือว่า,าจ,จะใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มเข้าไปได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปผัดกันคะ่ะแล้วก็ตั้งน้ำมันแล้วเราก็ใส่หอมแดงลงไปนละคะ่ะเสร็จแล้วเพื่อนใส่เนี่ยค่ะ 开呀！Okay, มีตรตอเกิดนะคะทุกคนนี่กุ้งผัดหมี่วิญญาณกุ้งค่ะไปทานกันค่ะค่ะเรามาเสิร์ฟกันนะคะ <c oughs> ุณคน,น, <cs> น,นินได้หมดข้าบาใชุ่้งไหมใช่ครับแม่จะเอากุ้งไหมลูกเร็วเวเ

come here see how she love me a lot <laughs> thank you ah, can you put special for me no no i have But a special plate also for you yeah i'm coming first what that you do you do first time special for me exciting too much what's a special how can i do more Yes I will give a special plate Mommy This is a special plate for me Mommy I think Come on Special, this one Yeah. I was waiting very good, you know Junior It's very suitable for you and feels special <laughs> <laughs> to God, This and Mommy Okay, okay Mommy How is to food? Mommy is? Water bottle. Bu, Water. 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 is my chili? Water. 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 kadar. Water. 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 ya. Her <goughs> <herhalde>. <goughs> Coke rejection. Ah, you want more? Kokely. Kokely. Okay. Of course, I want more. Can you bring, please, but my son, yeah, my son. He loves me a lot. Okay, I'm Is look okay, my look. Ah, ah, you This girl's mommy. Ah, i a present for her. I'll give you that. No no absolutely. So. ah, ne oğlum? Böyle sıkacağız mı limonu? Evet, sıkacağız. Sonra takılacaksın. E, daha tuzlu olmak dersek balık sosu. Tamam. tamam. Konta şu biberi ben aç olayım artık ufak ufak. Kokla, kokla. Ya da Mm -hmm. right, you mm -hmm. Tut. oh, you are the so like why you like this to me? Yes. for you, yes. this was kidding. Oh, thank you very much. You <laughs> see, this is my baby. <laughs> Oh, ทุกคนค่ะสุดยอดมากเมนี่ Can you give me the more spicy? No, sorry. If I if I give you one thousand baht, can you give me one? Choice? No, one thousand lira. Not one thousand. <laughs> one thousand lira. You know how much baht? You think I'm a rich man? Not even four thousand baht. I'm a one of poor boy.

ท็อเลเจตตงเอนล่าอาเฟทคอมเลเจต่ะอันนี้ oh. ก็จะเป็นรสของแบบมันจะไม่แบบหวานแบบที่เราเคยกินนะคะ <m akes noise> มันจะแบบรสชาติกลมกล่อมกำลังดีมันไม่ได้แบบรสแรงอะไรเราคืออยากได้รสอะไรเราก็เติมเอาอะไรลูก บานาน่าลีฟไงลูกใบตองเขาเรียกใบตองภาษาไทยเนี่ยพูดใบบานาน่าลีฟนับคนอะไรอีกเจ้ You can eat <laughs> if you are elephant Why you put this banana leaf Because it s <S <For> this, it's you, <'re> you know I go how many kilometer from Bali you just put this g u y s for like ah uh, you miss Thailand ไ yeah? ง Thailand they put everything on on the banana leaf. Oh. Uh. oh <laughs> El, elini yıka da gel Elini yıka gel. El, pay, pay, şeye dokundun, bana dokunma. Sonra alerji yapar beni. Al, baba bir şey yapmış. Hı, getir. Şeye daha istersen çok var. <laughs> Now is I want to learn. What is this food name? Pat mi. Pat mi? Mi. Pat, mi hep hat? Pat. Hat? Pat. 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 Mi. Mi. มีม <Scroll> ีมีไม่ใช่มีรับดีก่อนข้าคันผัดมีผัดมีอะผัดมีไม่ใช่มีผัดมีมอักส่ส่วีมบูอดิบุอดมผัดมีผัดมี You may have me. Pat me. Patme. <laughs> my polypat <food, but> me. Pat me. Pat me. But what about? I never hear this one. I I know Pad Thai But Pad me. What is it? But, but you go to, the same You you go to night market and they're selling everywhere. Mm. He? Very easy food, comfort. They put sugar inside. Mm. Sweet. Mm -hmm. Before I buy, I cannot eat. Hoca, bugün bazara gittim. Mama. Hmm? Çok açım. Mama. Nitya. Nitya. Ya baktım böyle Taylandlı Tayland yemeklerini yemiyorum. Orada. Ha yeni gitmişim. İyi mm -hmm. Sıkıntı büyük. Ne? Hani, baktım böyle markette bakıyorum böyle ne mm -hmm. yiyebilir. Baktım bu makarn Ne dedim ya bize makarnaya benziyor yumurtalı makarna onu alayım bak. aldık neyse Böyle acı ya acı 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 acı

Ortam güzel değil mi? Çok sevdim. Kaç puan verin? 10. Maşallah sen de bayağı elin elin yumuşak ya. Niye? Her her önüne gelen 10. Önüne önüne yumurta kızartması olsa 10. E, o da 10 olur canım. Niye? Tamam. Ben mesela bu şeyi beğenmedim. <laughs> ne bunun adı? <laughs> Neyi beğenmedim ya? Hepsi güzel aslında.

now I, I don't anything. No more toy. <laughs> you get ice game but no more toy. <laughs> Oğlum, baba buy for you Sen babanın arkasında. Ba baba sana oyuncak kamyon alacak. <laughs> baba. Beğenmedin mi? อ๋ออ๋ออุอออ้ยน่าตื่นบัวแล้วแม่กินไหมลูกคุ้งใหญ่ไม่กินครับแม่ไม่กินอะไรของมัมมี่เลยเอะลูกมัมมี่เอาอะไรลูกไม่กินหรอกอิ่มแล้วลครับชอบไหมชอบกุมม้งไหมเด็ดซื้อให้กินอีกไหม,ไมอเอาแบบกุ้งตัวใหญ่เออกุ้งตัวใหญ่แม่แบบสีเขียวอะสีเขียวอะไรสีเขียวอะ บอกว่าบ้าป้าบ้ามีตังช่ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้อะไรหือหว่านะคะทำเป็นแบบเมนูง่ายๆนะคะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไล์ธุรกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สว,ส,สวัสดีค,ค่ะวิภาจักัีคิหนาะค่ะ